สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้รีน่าได้ไปอ่านเจอคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าปู่ปาริจิตทำให้ศาสนาเสื่อม รีน่าเข้าใจนะคะ ว่าเราห้ามความคิดความชอบใครไม่ได้ แต่รีน่าเป็นคนคนหนึ่งค่ะ ที่นับถือพญานาคมาก การนับถือพญานาคเป็นความเชื่อของชาวอีสานมาตั้งนมนานแล้วค่ะ นับว่าเป็นความเชื่อใครความเชื่อมัน ส่วนใครที่ไม่เชื่อ และปรามาสพญานาค อันนี้เราไม่ว่ากันค่ะ เพราะความเชื่อเราไม่สามารถบังคับให้ใครมาเชื่อได้ แต่ส่วนตัวรีน่าเชื่อค่ะ การที่รีน่าได้มาทำ YouTube ในครั้งนี้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย มีครั้งหนึ่งที่น้องลูกหมูสตอรี่อะค่ะ หรืออาจารย์ลูกหมู ได้ดูให้รีน่านะคะว่าสักวันหนึ่งเนี่ย พี่รีน่าจะได้มาพูดในช่อง YouTube ของรีน่า รีน่ายังบอกน้องเลยว่าเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าพี่อะขี้อาย คุยไม่เก่ง ไม่กล้าแสดงออก แต่น้องลูกหมูก็บอกว่าพี่รีน่ามีสายญาณพญานาค มีพญานาคคุ้มครอง มีพระแม่อุมาเทวี เพราะพี่ลีน่าเป็นคนมีพลัง และน้องลูกหมูยังบอกอีกว่าพี่ลีน่าจะมีคนรู้จักในการร้องเพลง ลีน่าก็แปลกใจเลยค่ะว่า เอ๊ะ ที่น้องพูดเป็นเรื่องจริงเหรอ วันนี้ลีน่าได้รู้แล้วค่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย ลีน่าคิดว่าการที่เรามีความเชื่อความศรัทธา มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของเรานะคะ เราเชื่อในตัวเรา เรามีความสุข เราไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน มันก็น่าจะโอเคนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่เชื่อ แต่ลีน่าก็ไม่อยากให้ลบหลู่ ไม่อยากให้พูดถึง เพราะเวลาที่เราไปอ่านหรือเราไปฟังที่เขาพูดอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกไม่ดีอะค่ะ ก็ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลีน่าต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ